ช่วงคุยข่าว สนับสนุนโดย อร่อยทุกวันมั่นใจบีทาเก้น ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต ท่อตราช้างผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบท่อ
มาถึงช่วงที่ 2 ของรายการครับในช่วงเจาะข่าววันนี้กับรายการข่าวลูกทุ่งนะครับมาพูดถึงเรื่องราวของศิลปินท่านหนึ่ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นลูกไม้หล่นใกล้ๆต้นเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าศิลปินท่านนี้เนี่ยนะครับมีเลือดของคุณพ่อครับซึ่งเป็นถึงพระเอกลิเกเงินล้านของประเทศไทย นั่นก็คือพระเอกลิเกคุณพ่อพงศักดิ์สวนศรีนะครับที่ส่งลูกสาวมาสู่สังเวียนของการเป็นศิลปินนะครับแต่ว่าครั้งนี้เธอไม่ได้มาเล่นลิเกครับแต่ว่าเธอมาในบทบาทของการเป็นนักร้องและเตรียมตัวที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มรูปแบบนะครับนั่นก็คือน้องสายนั่นเองครับ
แต่หลายคนอาจจะเกิดคำถามนะคะว่า เอ๊ะทำไมลูกไม้หล่นใต้ต้น ทำไมไม่รับหน้าที่ต่อเนื่องจากคุณพ่อที่มีดีกรีไปถึงพระเอกลิเกเงินล้านนะคะ เราจะมาฟังจากปากพ่อลูกคู่นี้กันค่ะ ต้อนรับคุณพงศักดิ์สวนศรีและน้อง "ซาย-หทัยชนก สวนศรีเข้าสู่ข่าวลูกทุ่งค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคร
สวัสดีค่ะทั้งสองท่านเลัยนะคะที่ให้เกียรติกับข่าวลูกทุ่งในวันนี้นะคะ
บโอ้โห กว่าจะได้คิวกันมาตรงกันนะเพราะว่าทั้งคู่นี่ต้องบอกเลยนะครับว่าถึงแม้ว่า
ค่ะ
คุณพ่อเนี่ยตอนนี้ก็วางมือกับการเล่นลิเกไปนานแล้วแต่ว่าน้องสายนี่บอกว่าคิวฮอตมาก
ยังแสดงอยู่ครับ
ยังแสดงอยู่เหรอฮะ
<laughs> ยังเป็นหลักให้กับครับ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
อ๋อแสดงว่าเรื่องราวลิเกนี่คือยังทำอยู่ใช่ไหม
ผม
ยังทำ
คะ
ยัง
อยู่
อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยไปตลอดครับไม่
อืมครับผม
ครับผม
ก็คือชื่อคณะนี่ใช้ชื่อนะตอนนี้เป็นชื่อ
ยัง ก็พงศักดิ์สวนศรีนี่แหละครับ
พงศักดิ์สวนศรี
ครับผม
คุณพ่อยังรับงานการแสดงอยู่นะคะท่านเจ้าภาพทั่วประเทศที่กำลังชมกันอยู่
ครับขอบคุณมากครับ
นี่นะครับ
ค่ะ
ต้องถาม ทั้งสองท่านนะครับว่าพอ ลูกที่จะเริ่มโตเข้าวงการแล้วนะครับอย่างที่น้องน้อยบอกว่าทำไมครับไม่ได้ให้ลูกสาวเป็นนางเอกลิเกตามรอยคุณพ่อทั้งที่มีคณะอยู่แล้ว
ครับคือว่าเราก็ไม่ได้กีดกั้นไม่ให้เป็นเสียเลยนะฮะเพราะว่าอย่างศิลปินถ้าเป็น สาขาอาชีพลิเกเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างจะ ลำบาก
ทำไมครับ
หนึ่งนะฮะก็ เป็นนางเอกหรือเป็นอะไรเนี่ยมันไปลำบากทางนางลิเกเนี่ยมันเป็นวงจำกัดจะมีแฟนคลับอยู่เหมือนอย่างเมืองไทยก็มี27จังหวัด
อ๋อ
นะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
แล้วก็เราดูว่า ถ้าเป็นผู้ชายจะเหมาะ
อื
อืม
กับพวกแฟนคลับพวกอะไร
ม
ค่ะ
ไปไหนมาไหนสะดวกหน่อยนะผู้หญิงเรา
อ๋อ
เป็นคนห่วงลูก
อ๋อห่วงหรือห่วงนะคะ
<laughs> ห่วงนะครับไม่ห่วงไม่ห่วงห่วง
ห่วงลูกแล้วห่วงไหมคะ
ก็ไอความห่วงลึกๆมันมีแน่นอน
อืม มีอยู่
นี่
ก็เลยไม่อยากให้ลูกมาเป็นนางเอกลิเก
ครับ ลำบากใช่ครับแต่ว่าก็แต่ไม่ให้เขาทิ้งนะฮะไม่ว่าหรืองานใหญ่ๆหรืออย่างงานศูนย์วัฒนธรรมที่ผมจัดมาประมาณเป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะให้น้องซายแสดงช่วงหลังๆพอโตมาแสดงได้ก็เลยให้ลองให้แสดงดู
อ๋
อืม
ครับ
อ
ในมุมมองของทรายล่ะคะคุณพ่อไม่อยากให้เป็นนางเอกลิเกแบบอาชีพอยากให้ผันตัวเองเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงใจเราเป็นยังไงบ้าง
ใช่
ถามความรู้สึกเรา
จริงๆหนูก็ชอบวงการบันเทิงนะคะแต่อย่างที่คุณพ่อบอกคือเราเป็นลูกลิเกใช่ไหมเราจะมาทิ้งลิเกไม่ได้ค่ะก็คือเราก็ต้องซึมซับแล้วก็เป็นบ้างอย่างหนูก็คือโชคดีที่เรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์แต่เด็กๆเพราะฉะนั้นจะชอบร้องชอบรำมาตลอดแล้วก็เห็นคุณพ่อแต่เล็กๆรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่โชคดีแค่ไหนที่เราเกิดมาในครอบครัวลิเกทำไมเราถึงจะไม่อนุรักษ์ไม่ช่วยจะสืบสานตอนนี้ก็คือมาช่วยคุณพ่อค่ะเล่นลิเกด้วยค่ะ
ครับ
อ๋อ
ยังไงก็ฝากด้วย
น้องทรายตอนนี้จบอะไรมาครับ
ตอนนี้ก็เพิ่งรับพระราชทานปริญญาบัตรที่คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาค่ะ
อ๋อ
เห็นบอกว่าได้เกียรตินิยมด้วย
ค่ะก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ปรบมือให้เลยนี่ครบถ้วนเลยนะคุณท็อป
ครบถ้วนเลย
สวยเรียนเก่ง
อ่า อืม
แล้วก็แบบว่ารูปร่างเขาแบบว่าเป๊ะเลยอ่ะเออครบถ้วนเพียบพร้อมจริงๆเออ
เออ นะครับ ก็พร้อมนะก็เรียกว่าพร้อมจริงๆคุณพ่อให้การสนับสนุนลูกสาวยังไงในช่วงที่เรียนแล้วก็ตั้งแต่ที่แบบว่าเติบโตมาเนี่ยครับ
พอส่วนตัวผมเรียนป .4
ครับ
เรียนโรงเรียนวัดอย่างนี้ใช่ไหมนี่เราก็ มีลูกชายคนโตก็บอกว่า เราสมควรจะเรียนนะลูกนะฮะเพราะโลกแบบยุคใหม่ยังไงต้องเรียนแน่ต้องมีความรู้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็เลยบอกว่าเมื่อเราเรียนต้องให้ลูกเรียนเยอะดีกว่า
อืม
<laughs> นะครับก็เลยบอกว่าการเรียนเป็นสิ่งสำคัญนะครับสิ่งที่จะเดินหน้าไปได้ในโลกปัจจุบัน
อืม
นะครับไม่ใช่เรียนดีอย่างเดียวก็ต้องมีจิตใจที่มีคุณธรรมแล้วก็มีจิตใจที่ดีด้วยครับ
อืม
อืม
เห็นแบบว่า
พี่ชายก็เรียนเก่ง
ค่ะ
พี่ชายก็เล่นเก่ง
อ๋อแล้วในเรื่องของการเรียนนี่คุณพ่อเป็นคนเลือกให้น้องไหมคะว่าควรจะเรียนทางด้านนี้หรือว่าน้องชอบทางด้านนี้เองทำไมไม่ให้ไปเป็นทางด้านอื่นนึกเป็นคุณหมอหรือเป็น
เลือกเองเลย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมไม่เคยผมจะค่อนข้างเลี้ยงลูกแบบคนยุคใหม่หน่อย
อ่า
เลี้ยงลูกแบบเพื่อน
อืม
ค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาอยากทำอะไรก็ทำ
ครับ
เหมือนอย่างคนโตก็ ธรรมศาสตร์อินเตอร์
โอ้
เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
โห โอ้โห
ครับ
ไปเรียนต่อออสเตรเลียก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งโทอีก
โอ้โ
โอ้โห
ทีนี้ก็
ห
เป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อ
เป็นแบบอย่างของน้องเขา
อืม
ครับ
อืม
แล้วคนเล็กล่ะคะ
คนเล็กยังปีสอง คนเล็กเรียน
อ๋อ
<laughs> เอาพอไปพอมา
เอาไป
อ
พอแล้ว
พอมา
ืม
ครับ
นะครับก็เป็นครอบครัวบันเทิงที่ทั้งบันเทิงด้วยแล้วก็เรียนก็เก่งด้วย
นะ
ครับ
อ่า
แต่จริงๆคุณพ่อไม่แบบคนไม่ค่อย fix ว่าอะไรแบบว่าจะต้องเรียนเก่งต้องทำการบ้านไม่ค่ะคุณพ่อเรียนบอกว่าเฮ้ยหนูเรียนแบบสบายๆลูกเรียนให้มีความสุขแล้วหนู
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่า
ก็เลือกสิ่งเรียนในสิ่งที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบก็เลยรู้สึกว่ามันไปในทางของเราเราก็ตั้งใจแล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้น้องสายก็เข้ามาสู่การเป็นนักร้องลูกทุ่งอย่างเต็มตัวนะครับจากค่าย
ค่ะ
BB Records แล้วนะครับในวันที่ลูกสาวจะเข้าสู่เส้นทางบันเทิงคุณพ่อได้
ค่ะ
เรียกว่าติวเตอร์อะไรส่วนตัวให้กับการเป็นนักร้องให้กับ ซาย-หทัยชนกบ้างครับ
บอกเขาครับ เป็นศิลปินเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะสวยหรือเสียงดีอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งสำคัญคือต้องเป็นศิลปินที่มีคุณภาพ
อืม
เพื่อความก้าวหน้าของคนรุ่นหลังจะได้ตามเป็นสิ่งที่ดีๆไม่ใช่ว่าเป็น ส่งอะไรก็ได้อย่างนี้มาเป็นศิลปินแล้วมันลำบากอยู่ได้ไม่นาน
แน่นอน ครับเขาเรียกว่ากดดันมาก่อนเลยคือหนึ่งคุณพ่อเนี่ยตั้งความหวังเอาไว้แล้วแล้วก็เป็นลูกของคุณพงศักดิ์ด้วยใครๆก็คาดหวัง
เออ
ไม่
นะว่า
ใช่
จะต้องดีต้องเก่งต้องเลิศต้องถามน้องทรายครับกดดันไหม
ต้องดังเหมือนคุณพ่อ
ก็กดดันค่ะแต่ว่าก็อย่างที่คุณพ่อบอกก็คือเหมือนว่าจะทำอะไรก็ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดอะค่ะแล้วก็พยายามตั้งใจฝึกซ้อมเขาบอกว่าอย่างไม่ว่าจะเล่นลิเกหรือร้องเพลงอย่าให้แค่เป็นแต่ต้องทำให้ดีก็ประมาณนี้ค่ะ
อืม อ๋อ เรื่องของการร้องเพลงนี่ไปเรียนอะไรเพิ่มเติมยังไงมาคะ
หนูไม่เคยได้ร้องเพลงเลยค่ะตั้งแต่เด็กๆค่ะก็คือเหมือนแบบว่าฝึกหัดเองจากในฟังเพลงจากในคอนเสิร์ตดูคอมพิวเตอร์
จริงเหรอ
YouTube เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
คืออย่างคุณพ่อจะคือทำงานเล่นลิเกสมัยก่อนก็
อ๋อ
ค่ะ
คืองาน30วันก็มีงานเต็มเลยแล้ว
อืม
อ่า
ก็มีช่วงนี้คุณพ่อเป็นนายกเทศมนตรีที่อ่างทองก็แบบ
อ๋อ
ไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันก็เลยแบบว่า
ค่ะ ก็ยุ่งกับงานราช
ใช่เราก็เหมือนแบบทำเพลงไปเองรู้สึกว่าเออพอมาเข้าค่าย BB Records ค่ะก็ต้องขอบคุณคุณแก้วเป็นจาบารมีด้วยที่ให้โอกาสแบบได้มาเป็นนักร้องก็ได้มาฝึกเต้นฝึกร้องใหม่เพิ่งฝึกมาประมาณปีหนึ่งค่ะ
อ
ค่ะ
อืม
ฝึกกับแม่
ืม
ค่ะแล้วมีไปประกวดร้องเพลงก่อนที่จะมาเป็นนักร้องไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะก็คือ
ไม่เคยไปประกวดด้วย
ไม่เคยก็ต้องรู้สึกว่าแบบจะเข้าค่ายเลยอะไรอย่างนี้ตอนแรกจริงๆฝันอยากเป็นนักร้องแต่ว่าได้มีโอกาสได้เล่นภาพยนตร์ของอนุเชิญยิ้มก่อนนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
เรื่องเหลือแหล่ทีนี้ก็ถือว่ามาเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้มา BB Records แล้วก็ได้มีคุณนิ่มสีฟ้าด้วยที่แบบว่าแต่งเพลงให้สอนร้องเพลงทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องขอขอบคุณค่าย
อืม
BB Records มากที่ทำให้หนูแบบพัฒนาได้มาถึงขนาดนี้ค่ะ
โอ้จะถือว่าค่ายก็มี
อืม
power ได้นักแต่งเพลงชื่อดังด้วยคุณนิ่มสี่ฟ้าเงี้ยมาแต่งเพลงให้ด้วย
อ่า ใช อืม
ค่ะ
อืมนะครับซึ่ง
ถือว่าโชคดีมากๆแล้วนอกเหนือจากร้องเพลงแล้วอย่าง
นะโชคดีมากๆเลย
ค่ะ
อื่นวงการบันเทิงอยากทำอีกไหม
จริงๆหนูอยากเล่น
แสดงพิธีกรหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
จริง <laughs> อยากเล่นละครค่ะก็มีติดต่อบ้างแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ช่วยให้คุณพ่อดูอยู่ค่ะ
อ๋อคุณพ่อก็ต้องมีบทบาทนิดนึง
อ๋อ เป็นผู้จัดการส่วนตัว
ในการเรื่องส่วนตัวดูแลเรื่องบทบาทความเหมาะสม
ไม่
เออ
ครับ
นะครับซึ่งคุณพ่อก็ต้องเป็นห่วงนะห่วงอยู่เสมอเลยนะครับ
ครับผม
อืม
ห่วงอะไรน้องทรายมากที่สุดตอนนี้
ห่วงการเดินทาง
อ๋อการเดินทาง
เท่านั้นเองอย่างอื่นไม่ห่วงครับเดินทาง
ทางบ่อย
อืม
บ่อยแล้วก็ไกล
ครับ
คุณพ่อได้ไปกับน้องตลอดไหมคะ
ส่วนมากจะให้คุณแม่ไปครับแต่มีคนขับรถให้ไปบางครั้งก็ถ้าเป็นบริษัทนี่ก็ไม่ต้องห่วงแล้วทางบริษัทเข้าไปนะครับ
อ๋อ
ก็เหมือนที่แม่เขามาแสดงลิเกเป็นนางเอกที่เป็นที่บินมืออาชีพอย่างเงี้ยว่า
ครับ
มันต้องเดินทางไกลมาก
อืม
อย่างผมนี่ประมาณตกร่วม30 ปีนี่ไม่ได้อยู่บ้านเลย
อ๋อ
อืม
จังหวัดนี้ยังเล่นชัยภูมิเงี้ยพอเลิกมาตีมาเพชรบุรี
ครับ
อืม
เพชรบุรีกลับเอามาโคราชใช่ไหม
อืมกินนอน
อืม
มันโอ้โห
อยู่ในรถเลย
มันลำบากครับ
อืม
เออ
ลำบากแล้วเขาเป็นผู้หญิงก็เลย
ก็เลยห่วงน้อง
คือเห็นเคยเห็น น้องทรายรำเคยเห็นที่หนึ่งนะครับแต่ว่าไม่เคยฟังน้องทรายร้องลิเกเลยอะร้องได้ปะคะ
<laughs> ครับ
ลองได้สิคะ
อ๋อ
เออ ร้องได้
นี่
แต่งั้นต้องโชว์หน่อยนะ
เออ ไม่ขาดลูกทุ่งแล้ว
ถ้าไม่พออย่าว่ากันนะคะ ขอฝากชื่อ "ซาย-หทัยชนก สองมือยกวันทา ขอน้อมมนัสอัฏฐา ด้วยคำมหา เสน่ห์ถึงเป็นนักร้องดาราแต่ใจบูชา ลิเก
โอ้
แรง
สุดยอด
โอ้
ขอบคุณค่ะ
โอ
โหนะคะแอบถามเรื่องนี้นิดหนึ่งไม่ถามไม่ได้เลยเพราะว่ามีลูกสาวสวยแล้วก็เพียบพร้อมขนาดนี้แน่นอนจะต้องมีหนุ่มๆมาขายขนมจีบบ้างแหละพ่อ
้ อ้าวล่ะต้องถามคุณพ่อด่านสำคัญ
ครับ
ค่ะ
ห่วงยังไม่มีกีดกันหรือยังไงบ้าง
มีแล้วที่ผ่านมามีบ้างไหม
เอา เรื่องจริงๆแล้วเปิดใจเลย
เปิดใจเลย
ผมยุนะฮะ
จริงเหรอจริงเหรอ
อย่างนั้น ยังไง
จริงเหรอคือไงคือผมยกไม่มีเลยเหรอ
ยังไง
ครับไม่เคยครับคบแต่พวกกระเทยเยอะ
อ๋อเหรอ
เอา
ทำไมอะน้องทาย
เป็นเพื่อนที่นาฏศิลป์เนี่ยค่ะส่วนใหญ่เพื่อนในวงการ
ไม่รู้
อ๋อ
นี้ก็จะมีแบบเป็นเช้าๆสวยๆกันหมดก็เลยแบบ
เป็นผู้หญิงไงคะ
ใช
อ๋อ
่
เขาบอกว่าเขาวางให้เขาคุยกับคุณแม่แล้วได้ยินเขาแบบให้ทำงานให้ดีก่อนแล้วก็อายุสัก28 29อะไรเงี้ยเขาจะแต่
อ่า
ค่ะ
งงานแล้วก็ไม่รู้ใคร
ก็คือเหมื อน
ไม่เคยมีมาบ้านเลยสาบานได้
ไม่เคยมีเลย
มีหนุ่มๆมาขายขนมจีบกับหนูไหม
เออ
ก็มีนะคะแต่ว่าหนูก็ไม่รู้ว่าคือหนูว่า
มีในหรือนอกวงการ
ยังไม่ถึงเวลา นอกในก็มีนอกก็มีนะ
นี่ เอ๊ะยังไง
คือหนู
ผมเพิ่งรู้เนี่ย
หนูคิดว่าแบบว่าต้องให้ครอบครัวหนูสบายก่อนแล้วค่อยเป็นเรื่องของส่วนตัวอะไรอย่างนี้ก็คือยังไม่คิดเรื่องนี้ค่ะก็คือถ้าเป็นเพื่อนกันได้แต่ถ้าเป็นแฟนตอนนี้ยังค่ะ
อื ม อ
ยังไม่คิดืค่ะ
ม
แล้วให้ลูกสาวร้องลิเกนะไม่ให้คุณพ่อร้องนะครับ
ก็ต้อง เบรกนี้ให้เราซะเลย
ปิดเบรกนี้
ปิดเบรกนี้ข่าวลูกทุ่งให้เราซะเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปิดเบรกนี้ด้วยเพลงของน้องซายด้วย
ครับ
ค่ะ
คนไร้ค่าที่เธอไม่แลให้คุณพ่อร้องปิดเบรกให้หน่อย
ค่ะ
ผมร้องก็ด้นๆเลยนะผิดถูกต้องอภัยนะครับแฟนข่าวลูกทุ่งนะครับ
เกียรติ อ่า ครับ
ฝากอัด ทรส บทคำร้องด้วยทำนองสนอ ฝากสำเนียงเสียงเพราะเพราะ รวมสมัยไทยโบราณข่าวลูกทุ่งเป็นประถมเชิญผู้ชมเป็นประธานช่วยเชิดชูบูรณาการ ช่วยสืบสานลิเก ไทย
นี่
โอ้
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณคุณพ่อมากเลยครับแหมที่วันนี้มาร้องปิดเบรกนี้นะครับที่ถึง
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
รายการของเราด้วยนะครับวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งต้องขอขอบคุณคู่พ่อลูกที่น่ารักจริงๆเลยนะครับของวงการครับนั่นก็คือคุณพ่อพงศักดิ์และก็น้อง "ซาย-หทัยชนก สวนศรีขอบคุณมากๆคร
ครับสวัสดีครับ
ับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่
พี่น้อย
ปิดท้ายเบรกนี้กันด้วยเพลงเพราะของน้องทรายกันเลยนะครับกับเพลงคนไร้ค่าที่เธอไม่แลเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยข่าวกันครับ
ะ
น้ำลาฉันยิ่งอยากเจอหน้า เธอ ฉันคอยชะเง้อเธออยู่ที่ไหน คนรักกันเดือดร้อน ลืมสัญญาได้ไง หรือเธอไปช่วยใครที่ไม่ใช่ฉัน เฝ้า รอ เฝ้า รอ เฝ้า รอเมื่อไรจะได้เห็นหน้า จนได้ยินข่าวลือ เธอต้องไม่กลับมา เขานินทาว่าเธอเจอคนใหม่แล้ว เฝ้า รอ เฝ้า รอ เฝ้า รอเมื่อไรจะได้เห็นหน้า จนได้ยินข่าวลือ เธอต้องไม่กลับมา เขานินทาว่าเธอเจอคนใหม่แล้ว จนน้ำแห้งเหือดหายเธอก็ไม่กลับมา เหลือเพียงคนไร้ค่า